เอาแล้วอีกคิวไปอีคิวตก แกแก แกแกเมื่อไหร่แกจะถ่าย
มา
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป อัดวิดีโออยู่ปะเนี่ย
อ่ะพูดเลยค่ะไม่ตายหนอนแดกค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
กล้องดิ
มาเต้น ไม่ตายหนอนแดก
น้ำช่วยกิน ปาเต้ ปา
เป็นยังไงบ้างคะเต้นกลางสายฝน
ก็รู้สึกดีอ่ะ มันเย็นมากเลยอ่ะ
ต้องมาลองนะต้องมาลอง
มาลองมีครั้งเดียวเนี่ย
นะคะ
รู้สึกดีมากเลย
ใช่ไหม สนุกสนุกมาก
ใช่
สนุกมากเลยอ่ะ พอละมัน
อ๋อเต้นผิดไหมคะเนี่ย
ผิดเยอะมากเลย รู้แค่หนาวอ่ะหนาว
แกขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งปิดกล้องนะถ่ายก่อน
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้รู้สึกหนาวมากเลยนะเพราะว่าการเต้นรุ่ยนี้มันแบบต้องใช้มืออะไรเยอะแยะอ่ะหนาวมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์คุณแพรวได้เลย
ค่ะ อ่าเราจะไปไหนต่อคะเนี่ย
ก็ตามตามกันไปอ่ะ
ขอโทษค่ะ เป็นไงอ่ะ
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ๋อ
จะไปไหนคะ
เขาจะไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ I don't know
ไหนดันนาวเหรอคะ
Don't understand
นี่ทำอะไรคะเนี่ย ทำอะไรคะ
ตัวแห้ง
อ๋อกำลังหมุนผ้าค่ะ
ใช่ ปั่นแห้งอยู่ มาถ่ายอะไรกูเนี่ย
ทำอะไรคะเนี่ย
ล้างหน้าค่ะ
ล้างหน้าล้างหน้า
ยังไม่หยุดเหรอ
วิธีการล้างหน้าคือเอาน้ำเปิดน้ำใส่แล้วก็ล้าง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 ด้วยแบบ นี่วิธีดูก็คือแบบล้างล้างอย่างนี้
ค่ะอ่ะอ่ะ
แล้วก็ถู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 แล้วก็
แอเป็นอะไร
ถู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 
หน้าใสไร้สิวไม่แพ้ผิวเท้าเลยค่ะ
Yes sir understand
Understand?
เขาเอาลงแน่กว่านี้
อย่านะ
อย่านะ โอ้ยอุบาทชาติชั่ว
เพราะเขาก็บายเหมือนกันแกกระโดดลงมาจากจีนอ่ะ
เสื้อในเห็นแล้วนะ
ไม่เห็น
ต้องกระมุนจะเห็นนมเลยอ่ะ
เนื้อไม่ไม่เป็นไร
ใคร
กระมน
กูแกมันถ่ายตรงกระจก
โอ้ยเสื้อเปียกอ่ะ
โอ้โห
ตายละตัวอะไรกันเนี่ย
โอ้ยถ่ายตัวเองน่าเกลียดอ่ะ
ว้ายแกงู
อันนี้ก็คือตากล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะตากล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนสงสัยจะไม่เห็นนาน
แก
ต้องต้องเปิดเผยใบหน้า
ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้โสดโสด จูทางนี้ ยังโสดโสดอยู่
หมดแล้ว
ตัวโน้นตัวโน้นค่ะ
แกได้ดูไหม
แกไปดิแม่เอาเลย
ลูกสาวค่ะ
แกเข้าข้างในเถอะ
ไหนดูดิ
ไปแกถ่ายต่อกระมวลนะ
อะไรวะ
ยังถ่ายอยู่
นี่ stop เลยเปล่า stop เลยไหม
เฮ้ยเอา
stop เลยป่ะ ค่ะ เฮ้ยแก แก กมล stop ก่อนแล้วค่อยถ่ายใหม่หรือว่าไงถ่ายต่อไปเลยเหรอ
ไปทำอะไรก็ได้
มันนานนะ